สวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะแม่อ้อมก็จะมาแบ่งปัน เกี่ยวกับการทำถุงเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากว่าแม่อ้อม มีความตื่นเต้นนะคะ <laughs> ไม่เพียงแต่แม่อ้อมตื่นเต้นเท่านั้นเพื่อนก็ตื่นเต้นนะเพื่อนๆที่เห็นแม่อ้อมทำเพราะว่าแม่อ้อมเคยบอกแล้วว่าแม่อ้อมปลูกต้นเอบิวใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะออกผลนะพี่น้องคะดังนั้นแม่อ้อมก็เลยต้องหาวิธีในการที่จะทำยังไงให้ผลไม้ของแม่อ้อมเนี่ยดีสวยงามนะคะ แม่อ้อมก็เลยทำถุงเองเลย เย็บถุงเองออกแบบถุงเองเลย ดังนั้นแม่อ้อมก็เลยมีคลิปที่จะลง TikTok ลง Reels บ่อยนะคะ เพื่อนๆหลายคนของแม่อ้อมก็เลยเห็นแล้วเขามีความสนใจ อาจจะเป็นเพื่อนที่ เหมือนแม่อ้อมคือทำสวนเป็นชาวเกษตรกรนะคะ ดังนั้นเมื่อเขามีความ สนใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้นะคะ เขาถามมาแม่อ้อมจัดให้เลยจ้า คือเขาถามแม่อ้อมบอกว่าแม่อ้อมไอ้ถุงที่ทำเนี่ยคือเราใช้เนี่ยไอ้เส้นนี้ที่เราใช้ทำตรงปากถุงนี่นะคะแม่อ้อมใช้ อะไรคือเป็นยังไงนะคะ จริงๆนะคะพี่น้องค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแบบเหมือนแม่อ้อมหมดทุกอย่างนะคะ คือ สิ่งที่แม่อ้อมเจอแล้วก็เป็นประสบการณ์ของแม่อ้อมเลยก็คือว่า ถุงเนี้ยอย่างแม่อ้อมเคยแบ่งปันถ้าใครติดตามแม่อ้อมนะ ก็จะรู้ว่าการทำถุงของแม่อ้อมแต่ละคนเอ้ยไม่ใช่แต่ละคนแต่ละคลิปแต่ละ ช่วงเวลาของแม่อ้อมที่แม่อ้อมทำเนี่ยถ้าแม่อ้อมเจอปัญหาเนี่ยแม่อ้อมก็จะมาบอกเพื่อนๆแล้วก็จะมาบอกในข้อดีข้อเสียข้อบกพร่องของแม่อ้อม เพื่อที่จะเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆเอาไปใช้ที่สวนของตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีเพื่อนหลายคนเขาก็สนใจมานะคะเขาก็เลยถามมาบอกว่าเนี่ยแม่อ้อมใช้อะไรทำจริงๆแม่อ้อมจะบอกว่า ถุงเนี่ยคือแม่อ้อมเคยบอกแล้วว่าเป็นถุงที่เราใช้เราสามารถ reuse ก็คือสามารถเอามาใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกได้ ดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่เราจะเก็บรักษายังไง เพื่อที่จะใช้หลาย ๆ ครั้งให้นานขึ้นนานขึ้นนะคะพี่น้องค่ะถ้าวิธีการหลังการใช้ของคุณ คุณมีวิธีการเก็บรักษาน้องดีๆ คุณก็จะได้ใช้น้องไปนานๆ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีในเรื่องของการทนุถนอมไม่มีเลย ก็อาจจะใช้แค่ครั้งสองครั้งมันก็อาจจะขาดไปก็มีนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้เลยนะคะ แต่สิ่งที่แม่อ้อมได้พบปัญหาก็คือว่า แรกๆที่แม่อ้อมทำแม่อ้อมจะไม่มีความรู้นะคะ คือแม่อ้อมใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ใช้อะไรนะความคิดของตัวเองจริง ๆ เลย โอ้ฉันอยากทำแบบนี้ฉันอยากทำแบบนั้นก็ทำไปเลยจริง ๆ นะคะ พี่น้องคะแต่รู้ไหมคะ สิ่งที่แม่อ้อมเจอมาก็คือปัญหาก็คือว่า ไอเวลาที่เราเย็บถุงเคยบอกแล้วใช่ไหมครั้งแรกที่แม่อ้อมเย็บเนี่ยข้างบนเนี่ยแม่อ้อมจะเย็บจะไว้ช่องตรงนี้ระหว่างช่องตรงนี้ใหญ่นะคะมันสะดวกสบายต่อแม่อ้อมในการเย็บมากเลยนะคะคือไม่ยุ่งยากเลยแต่ว่าเมื่อไปถึงสวนจริงๆแล้วใช้กับต้นจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่บอกว่าแบบนี้ไม่ดีนะลูกอย่างนั้นไม่ดีนะเนี่ยเราก็ต้องมาปรับปรุงแล้วก็แม่อ้อมก็เคยแบ่งปันไปแล้วเนาะถ้าใครติดตามแม่อ้อมก็ไปดูคลิปเก่าๆแม่อ้อมนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เลย ปรับเปลี่ยนมาเย็บนะคะตรงนี้ให้มันเหลือแค่ประมาณสัก 3-4 เซนให้มันเล็กเท่าที่คุณจะทำให้มันเล็กได้เนื่องจากว่าเวลาที่เราไปขึงไว้กับต้นไม้ของเรานะคะถ้าเราเย็บตรงปากตรงนี้ใหญ่ๆนะมันก็จะเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ผลไม้ของเราก็จะไม่เข้าไปข้างในทั้งหมดนะคะมันลำบากอ่ะมันลำบากต่อคนที่เขาเอาไป ใส่กับผลไม้ที่ต้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยแม่เขาก็เลยรายงานผลมาให้แม่อ้อมแม่อ้อมหลังๆนี่มาแม่อ้อมก็เลยทำเล็กลงนะคะทำเล็กลงพอทำเล็กลงเนี่ยสิ่งที่แม่อ้อมเจอเนี่ยก็คือว่าไอ้เส้นนี้อ่ะมันก็ต้องตามไซส์ของปากที่คุณทำไปด้วยนะคะถ้าสมมติคุณทำ เล็กๆแล้วคุณใช้เส้นนี้ใหญ่ๆนะมันก็ไม่ดีเพราะเนื่องจากว่า เมื่อคุณเอาไปใช้กับต้นไม้เนี่ย เวลาที่เรารูดแบบนี้นะคะมันจะไม่ได้มันจะฝืดนะคะพี่น้องแล้วมันก็จะดึงทำให้ถุงของเราปากถุงที่เราเย็บตรงนี้ เสียนะคะขาดได้นะคะดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เลยต้องซื้อไซส์ที่แบบว่า มัน พอดีพอดีกับไซส์ที่เราเย็บถุงของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เลยใช้ แบบนี้นะคะใช้เส้นแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็คือประมาณ2 mm นะคะความใหญ่ของเขาคือ 2 mm แม่อ้อมก็เลยใช้อันนี้แทนนะคะแล้วก็แม่อ้อมใช้หลายอย่างมากเลยแล้วใช้ที่แบบว่ามันเป็น คล้ายๆมันจะไม่ฝืดแบบนี้มันจะเป็น พลาสติกอ่ะไม่ใช่พลาสติกเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น cotton โดยตรงมันจะผสม cotton ระหว่าง cotton กับพลาสติกผสมกันนะคะดังนั้นเนี่ย มันจะลื่นนะคะเวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะลื่นแต่ความเสียความไม่ดีของเขาก็คือว่าเราเวลาที่เราลื่นเนี่ยเราจะต้องทำหาอะไรทำอะไรตัวที่ ไปไหนแล้วเนี่ยของแม่อ้อมไปไหนแล้ว เดี๋ยวพูดไปถ้าไม่บอกเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่เข้าใจนะคะอ่ะ อันนี้เดี๋ยวแม่อ้อมให้ดูนะคะเราก็จะต้องหาไอ้ตัวนี้เพื่อที่จะมาเป็นตัว stop นะคะตัวที่ทำให้มันหยุดนะคะเส้นด้ายของเราหยุดถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปขึงกับต้นเนี่ยเราทำแบบนี้นะนานๆไปลมพักไปพักมาเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดนะแมลงต่างๆก็จะเข้าไปในถุงของเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เลยถ้าสมมติว่าเราใช้อันที่มันเป็นไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็น คอตทอนโดยตรงนะ มันก็จะลื่นใช่ไหมคะพี่น้องคะเวลาที่เรารูดแบบนี้เสร็จเนี่ย มันก็จะค่อยๆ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 ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีแผ่นนี้เพื่อที่จะเป็นตัวสต็อกนะคะ เราใส่เข้าไป แล้วเพื่อที่เวลาที่เราไปขึงกับต้นเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวยึดนะคะ เพื่อที่จะน้องจะไม่ขยับไปมานะคะ พี่น้องคะดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละคือประสบการณ์ของแม่อ้อมที่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆที่กำลังหา จะลงมือทำถุงเองใช้เองนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เลยมาบอกเพื่อนๆว่าวันนี้นะคะขนาดแม่อ้อมใช้เส้นนี้พี่อ้อมก็ยังรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนะคะ 2 mm มันใหญ่ไปนะคะแม่อ้อมก็เลยวันนี้นะคะ ก็เลยซื้อนะคะ ก็เลยนี่เลยค่ะแม่อ้อมก็เลยซื้อ หาประสบการณ์ใหม่หาตัวใหม่นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูนะ แม่อ้อมก็เลยใช้ซื้อนะคะ ซื้อแบบนี้เป็นตัวแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ น้องจะเล็กลงกว่าเดิม เยอะเลยนะคะ น้องจะเล็กลงกว่าเดิมเยอะเลยนะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เส้นนี้มันจะเป็น มันดีตรงที่ว่า ไม่ต้อง มันไม่ลื่นนะคะ มันไม่ลื่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยดียังไงเดี๋ยวแม่อ้อมก็จะทำคลิปแล้วก็จะบอกให้กับเพื่อนๆได้ทราบนะคะ กดติดตามแม่อ้อมไว้เผื่อแม่อ้อมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครนะคะ <laughs> แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยเบื่อหน้าแม่อ้อมจังเลยก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ <laughs> นี่อันนี้นะคะ อันนี้เส้นนี้จะเล็กกว่า ตัวนี้ไซส์ตัวนี้อาจจะเล็กกว่าตัวนี้นะคะ พี่น้องคะดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เลยซื้อมา ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ถ้าคิดเป็นเงินที่นี่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเอาเงินที่นี่ตีเป็นเงินไทย มันค่อนข้างจะแพงมากนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะ ก็สามารถที่จะหาแบบนี้ที่เมืองไทยได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย แม่อ้อมมี สี แดงสีเขียวมันมีตั้งหลายอันเลยนะคะแม่อ้อมซื้อมาเป็นชุดใหญ่เลยเพราะว่าแม่อ้อมต้องทำถุงเองใช้เองแม่อ้อมต้องใช้เยอะนะคะพี่น้องค่ะดังนั้นแม่อ้อมก็เลยซื้อทีเดียวซื้อให้เยอะๆเลย ถ้าเราซื้อทีละนิดทีละน้อยมัน จะแพงกว่าที่เราซื้อเยอะๆรวมกัน เหมือนกับที่เราซื้อของโหลอะพี่น้องค่ะ ถ้าเราซื้ออันเดียวมันก็จะแพง แต่ถ้าเราซื้อเป็นโหลๆเนี่ยมันก็จะถูกลงอีกนะคะ ก็คือลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะวันนี้นะคะแม่อ้อมก็เลย แค่มาแบ่งปันกับเพื่อนๆว่า ข้อดีข้อเสียในการทำถุงหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือแม่อ้อมจะค่อยๆไม่พูดทีเดียวให้จบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเวลาที่เราทำเนี่ยเราจะมีประสบการณ์ก็คือเราจะเจอปัญหา เมื่อเราเจอปัญหาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องแก้ยังไง นี่แหละคือประสบการณ์แต่ละคลิปสั้นๆของแม่อ้อมนะคะจะยาวจะสั้นก็แล้วแต่ คือให้เพื่อนๆได้รู้ ดังนั้นแม่อ้อมก็เลยว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่เป็นชาวเกษตรกรเหมือนแม่อ้อมนะคะ อย่าลืมติดตามกด1ไลค์1แชร์เพื่อแม่อ้อมจะได้ทำคลิป ใหม่ๆทำคลิป แบ่งปันเกี่ยวกับประสบการณ์ของแม่อ้อมเองให้กับเพื่อนๆได้รู้นะคะ ดังนั้นถ้าแม่อ้อมแบ่งปันไปแล้วสิ่งที่ดีๆนะเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะแม่อ้อมไม่ห่วงนะคะ เอาไปใช้ได้เลยที่สวนของคุณนะคะโอเคค่ะ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้นะคะแม่อ้อมก็แค่มาบอกแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยแม่อ้อมจะมาสรุปนะคะ เกี่ยวกับการทำถุงราคาอุปกรณ์ คิดคำนวณในการที่ว่าเราซื้อถูกกว่าหรือทำถูกกว่า เดี๋ยวแม่อ้อมจะทำคลิปนี้นะคะ เร็วๆนี้นะคะต้องให้เวลาแม่อ้อมด้วยเด้อจ้า โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากที่เพื่อนๆเข้ามารับชมแม่อ้อมนะคะ สวัสดีค่ะ